ไหนป๊าป๊า ไม่ใช่เอ๊ะถูกต้อง
อ่ะถูกต้อง
อันไหนมาม่า
อันไหนมามะ
มาม่าอยู่ไหนมาม่าอยู่ไหน
มามะ มามะอยู่ไหน
มาม่าอยู่ไหน
มามะอยู่ไหนครับ มามะอยู่ไหนอยู่นี่
เอออยู่นี่ เมียผมมีความสามารถพิเศษ
ยังไง
ใช้เงินเป็นเป็นยังไง
เป็นจำนวนมาก
นี่ไงเป็นไงเป็นไงวิธีการกินของพร้อมต้องกินยังไง
พร้อมต้องกินเหมือนแครกเกอร์แล้วก็แบบ dip ด้วยข้าว คือเป็นกรอบๆข้าวกรอบ
หน้าดูหน้า
เอองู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 
เอ้ย ตื่นแล้ว
เพิ่งตื่นครับ
ตื่นแล้วติดตุ๊กตาหมีเหรอเหมือนป๊าป๊าตอนเด็กเลย
รักพี่หมีบู พี่หมีบู
ให้เหรอ ให้เหรอ
เออไม่เหรอขอบคุณครับ
ให้มามีเหรอ เนี่ยช่วงนี้ก็คือเอาจริงเลยอย่าเรียกว่าช่วงนี้เลยตั้งแต่มีเบบีคนนี้นะก็เวลาส่วนใหญ่ก็จะใช้ไปกับเขาเป็น first priority เลยหรือว่าความสำคัญอันดับแรกเลยต่อให้ทำงานหนักแค่ไหนก็จะต้องใช้เวลากับเขาเยอะๆอุ้ยจะทิ้งอุ้ยทำไมทิ้งอะครับ
หล่นครับ
หลุดมือแหละ ต้องคอยสอนเขาตลอดเวลาด้วยแหละเนาะอย่างเงี้ยอย่างบางทีเนี่ยเขาโยนของเขาจะบอกโยนของไม่ดีนะเออบางทีก็ขี้เกียจทำงานเหมือนกันนะเอาจริงแล้วเอออยากอยู่บ้านไม่ต้องทำงานไปเลยแต่ก็ไม่ได้นะต้องทำมาหากินแหละครับช่วงนี้เงินหายาก
เออ
เอออะหลุดมือแหละถ้าหลุดมือป๊าป๊าไม่ว่าแต่ถ้าโยนของป๊าว่าใช่ไหมพร้อม
เออ เออหลุดมือครับหลุดมือ
มากินแค่มัมมีป้อนนะ
มา มามา
มา ไหนบีบอกซิว่าตอนนี้ วิธีการกินของพร้อมต้องกินยังไง
พร้อมต้องกินเหมือนแครกเกอร์แล้วก็แบบ dip ด้วยข้าว คือเป็นกรอบๆข้าวกรอบ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นข้าวของ baby นั่นแหละ เป็นข้าวอบกรอบ
อืม หน้าดูหน้า
เอองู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 
ป๊า เด็กมาม่า ไหนป๊าป๊า ไม่ใช่เอ๊ะถูกต้อง
อ่ะถูกต้อง
อันไหนมาม่า
อันไหนมามะ มามะ
มาม่าอยู่ไหนมาม่าอยู่ไหน
มามะอยู่ไหน
มาม่าอยู่ไหน
มามะอยู่ไหนครับ มามะอยู่ไหนอยู่นี่
เอออยู่นี่ นี่แหละคือจริงๆแล้วช่วงนี้ก็อย่างเมื่อก่อนทำงานเจ็ดวันแล้วก็ลดลงมาเหลือประมาณสี่วันห้าวันต่อวีคบ้างก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะแต่พอมีพร้อมนี่จริงๆแล้วก็กลายเป็นว่าการก็ไม่ค่อยอยาก ออกจากบ้านไปทำงานสักเท่าไหร่แล้วและยิ่งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในช่วงนี้ด้วยนะอีแม่ก็ยังบอกเลยว่าโอ๊ยไม่ต้องทำงานเยอะหรอกแต่ก็ไม่ได้ไงคือเมียผมมีความสามารถพิเศษ
ยังไง
ใช้เงินเป็นเป็นยังไง
เป็นจำนวนมาก
นี่ไงเป็นไงเป็นไงสุดยอดความสามารถนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะเอาจริงๆแล้วครับก็คือตอนนี้อย่างอย่างที่วันนี้เรามาเล่าให้กันฟังก็คือผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีของครอบครัวนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วยจะได้เอาไว้เป็นทางเลือกหรือเป็นวิธีคิดบางอย่างละกันในการทำงานของเรานะครับจริงๆแล้วผมว่า
อืม อืม
ใครๆก็อยากได้สตางค์เยอะเนาะคือแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าพอได้สตางค์มาแล้วอ่ะ เราจะทำยังไงกับมันเราไปใช้อะไรกันบ้างอ่ะอย่างอย่างผมก็คือใช้จ่ายในชีวิตประจำวันใช้จ่ายในครอบครัวนะค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตปัจจัยสี่ต่างๆแล้วทีนี้มันจะต้องมีส่วนที่เราต้อง
อืม
ตัดเอาไว้ก่อนผมใช้คำว่าตัดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะอย่างบางคนอ่ะใช้ก่อนแล้วจึงเหลือและส่วนใหญ่ก็ไม่เหลือ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาผมได้สตางค์มาเนี่ยผมจะตัดไว้จำนวนหนึ่งก่อนนะครับแล้วแต่เลยว่าตัดได้เท่าไหร่นี่คือแล้วแต่ส่วนบุคคลเนาะเอาจริงแล้วแล้วผมก็จะเอาไป
อืม
ลงทุนต่างๆนะครับซึ่งการลงทุนมันมีหลายรูปแบบมากนะครับถ้าใครได้ติดตามครอบครัวของกันกับพลอยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเราสองคนนะคือไม่ได้แค่ทำงานหนักอย่างเดียวนะครับหลังจากนี้มันจะเป็นการทำงานแบบชาญฉลาดแหละเมื่อก่อน
อืม
work hard เดี๋ยวนี้เราต้อง work smart กันแล้วใช่ไหมครับพร้อมใช่ไหมครับ ใช่ปะ
ใช่ครับตอนนี้
เออพร้อมบอกเออนั่นแหละนั่นแปลว่าตอนนี้ครับคือจริงๆแล้วนอกจากเราใช้เวลาของเราแล้วก็ใช้แรงของเราออกไปทำงานแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันจะดีถ้าเราสามารถให้เงินทำงานให้เราได้ด้วย
ก็
อ่ะนี่มันเป็นการลงทุนนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักเรื่องการลงทุนอยู่แล้วซึ่งมันมีหลายรูปแบบมากอย่างที่เห็นกันคร่าวๆง่ายๆง่ายที่สุดอย่างผมเนี่ยผมชื่นชอบนาฬิกา
อ่า
ผมก็จะลงทุนในนาฬิกาสำหรับผมและนาฬิกาไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยนะครับแต่ว่าในการลงทุนถ้ามันถูกแบรนด์ถูกรุ่นคือการเก็บนาฬิกาเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มเสมอเช่นสมมุตินะครับนาฬิกาปีนี้เรือนนี้มันราคาสิบบาทปีหน้ามันอาจจะเป็นราคาสิบสามบาทก็ได้นะครับย้ำว่านี่คือสมมุติขึ้นมานะครับแต่ว่าคือต้องย้ำว่าถูกรุ่นถูกแบรนด์อะไรประมาณนี้สุดท้ายแปลว่าเราต้องมีความรู้
ใช่ อืม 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 ใช่
นะครับอ่ะอย่างพลอยพลอยลงทุนอะไรบ้าง
จริงๆพลอยก็ลงทุนในกระเป๋า
อันนั้นไม่ใช่การลงทุนครับ
เอ้ยเป็นการลงทุนไม่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมไม่ต้องบอกอย่างนี้ให้ทุกคนเข้าใจก่อนการลงทุนหนึ่งเลยเนี่ยมันต้องเกิดจากความชื่นชอบด้วยอย่างกันเขาชอบนาฬิกา
อันนั้นไม่ใช่การลงทุน อ่ะ เออ
เราชอบกระเป๋าคือเรารู้สึกว่าลงทุนในกระเป๋าหนึ่งเลยเราได้ใช้คือกำไรชีวิตสองเลยเนี่ยมันคือเป็นการลงทุนที่มี
อืม
value ในอนาคตอย่างกระเป๋าพลอยอย่าง Chanel หรือ Hermes อะไรเงี้ยทุกคนจะเห็นว่าแม้กระทั่งเศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้นะโควิดผลกระทบหนักมากๆแต่คือราคาขึ้นนะ
อืม
เออแล้วก็กระเป๋าที่พลอยแบบซื้อเก็บไว้เมื่อแบบหลายปีที่แล้วนะวันนี้ก็คือมี value เพิ่มขึ้นบางใบแบบหลักแสนบางใบพุ่งไปเป็นแบบหลักล้านก็มีอ่าแล้วก็มีเรื่องของที่ดินด้วยนะคะพลอยก็มีซื้อที่ดินไว้ที่เชียงใหม่กันก็มีซื้อที่ดินไว้เหมือนกัน
นี่ฮะ อืม นี่แยกกันนะจ๊ะ
แยกกันแยกกระเป๋าจ้ะ
นี่ซื้อที่ดินไว้ที่เชียงใหม่เหมือนกันนะฮะคือคือชอบลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วแล้วพลอยก็มีอสังหาริมทรัพย์ของเขาก็ก็ซื้อเป็นการลงทุนพูดง่ายๆก็คือทำให้เงินมันทำงานแทนเราแทนที่จะเก็บเฉยๆและเป็นแค่การออมผมใช้คำนี้แล้วกันจะได้เข้าใจอย่างชัดเจนคือการออมอ่ะมันไม่เหมือนกับการลงทุนนะ
เออ
การลงทุนคือการทำให้เงินงอกเงย แปลว่าทำให้เงินทำงานแทนเราได้
อืม
อย่างผมกับพลอยนี่ก็ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วในในการลงทุนเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แน่นอนครับ
อืม อืม
กลับไปที่จุดเริ่มต้น เราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับมัน แล้ววันนี้ครับผมมีกองทุนตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำซึ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบในการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และชื่นชอบการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนน่าจะสนใจครับ มันเป็นกองทุนที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกครับ โดยการกระจายการลงทุนไปทั่วโลกเลย นั่นแปลว่ามันลดความเสี่ยงในการลงทุนของคุณได้ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังขออนุญาตป้อนข้าวลูกก่อนละกันนะ
เออ
โอเค ป้อนข้าวลูกเสร็จเรียบร้อย
ใช่
ก็อย่างที่บอกครับ คือตอนนี้ก็คือเป็นความสำคัญหลักเลยนะครับ ของทั้งกันทั้งพลอย แล้วก็จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราอยากจะใช้เวลาด้วยมากที่สุดเลย ในในแต่ละวันในของทุกๆวันด้วย นอกเหนือจากการทำงานนะ ซึ่งจริงๆตอนนี้การทำงานก็อาจจะไม่ใช่เรื่องหลักอีกต่อไปละ
ใช่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยเดิมทีกันเขาเป็นคนทำงานหนักมากแต่เราก็คือเลยมาคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ควรจะเอาไปลงทุนเนาะให้เงินเนี่ยมันทำงานให้เราคืนบ้าง
อืม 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 จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก
ใช่จะได้ไม่ทำงานหนัก
อย่างพลอยก็จะลงทุนในเรื่องของกระเป๋าที่เขาชื่นชอบ
อ่า
อ่ะมันดันโชคดีตรงที่ว่ากระเป๋าเป็นสิ่งที่ผมว่าผู้หญิงส่วนใหญ่แหละน่าจะชอบ แล้วก็คือเขาก็มีความสามารถมากเพียงพอที่เขาจะหาสตางค์มาและซื้อหาได้
ใช่
มีความสุขทางใจ
อืม อือหือ
กำไรใช้ กำไรใช้ที่นี่หมายถึงเขาได้ใช้อ่ะ
อืม
นอกจากนั้นณเวลาขายยังขายได้ด้วย เพราะมีความต้องการซื้อสูง
ใช
และยังราคาขึ้นอีกด้วย
่
อ่ะ นี่ถือเป็นการลงทุนที่ดี
ถูกต้อง ถูกต้อง
อย่างผมก็นาฬิกาเช่นกัน อ่ะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ
อืม
อย่าง อย่างเรือนนี้ที่ผมใส่อยู่นะฮะ
อืม
อ่ะ ประมาณนี้ อ่า เรือนนี้นะ ให้เห็นแค่นี้ก่อน ที่คุณเพิ่งเห็นไปนี่คือนาฬิกาที่มีเพียงแค่ สามร้อย เรือนในโลก
โอ้โห
อ่ะ คุณเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดอย่างมันคืออุปสงค์และอุปทานอ่ะ หรือความต้องการซื้อและความต้องการขาย
อืม
ในเมื่อมันมีของจำนวนแค่นี้
อืม
แต่มีคนต้องการเป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าราคาจะต้องขึ้น
คือแน่นอน
นั่นคือการลงทุนในแง่หนึ่งนะครับ
ใช่
แล้วก็จริงๆแล้วผมกับพลอยก็ลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แต่ไหนแต่ไรแล้วแต่เดี๋ยวผมพูดถึงปัญหาด้วยเลยแล้วกัน
อืม อืม
ปัญหาในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ของ Kan Kantathavorn ก็คือ
อืม
สมมุติว่าซื้อคอนโดไปราคาสมมุติว่าสามล้านบาท
อืม
เฮ้ยปล่อยเช่าได้สมมุติเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทว่ากันไป สองปีถัดมาปั๊บมันมีคอนโดใหม่เกิดขึ้น แล้วเขาก็ขายในราคาที่ถูกกว่าคือสองล้านเก้าแสนบาท
<laughs>
เออ แล้วมันก็จะมีคนไปซื้อเพื่อปล่อยเช่า นั่นแปลว่าพอเขาทำเลดีกว่าใหม่กว่าเขาปล่อยเช่าแค่ราคา หนึ่งหมื่น ผมปล่อยเช่า หนึ่งหมื่น ไม่ได้แล้วนะ เพราะผมเก่ากว่า
อืม
เออ แล้วก็เอาพูดง่ายๆคือทำเลเขาก็ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทั้งค่าเสื่อมค่าต้องบำรุงรักษาและที่สำคัญก็คือ
อืม อืม
มันมีความเสี่ยงครับ มันไม่ได้แปลว่าจริงๆอัตราการเช่ามันจะเต็มอยู่ตลอดเวลา หรือวันที่ผมจะขายอันนี้ประสบการณ์ตรงเลย
ใช่
ผมขายไปเท่าทุนนะครับ
เออ
อันนี้จริงๆแล้วก็ถือว่าไม่ถูกต้องนักตามหลักในการลงทุนนะนะเพราะว่าจริงๆขายแล้วคุณจะได้กำไรนะแต่อย่างที่พลอยบอกเมื่อกี้เลยว่าพลอยบอกว่าโชคดีมากที่ขายได้เพราะตอนนั้นทำเลทำเลนั้นๆน่ะ
อ่า ใช่ เออ
คอนโดขึ้นใหม่เต็มไปหมดเลยในราคาที่เท่าๆกัน
ใช่ อืม
บังเอิญมีคนอยากได้ซึ่งห้องผมทำเลค่อนข้างดีสำหรับคอนโดนั้นๆ
อืม
ก็เลยอ่ะขายไปนะครับเราก็ได้เห็นปัญหาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดที่คำว่าติดมือ
อืม
คือเงินจมโดยประมาณ
ใช่
นะครับหลังๆเนี่ยผมกับพลอยก็เลยลงทุนในเรื่องของกองทุนมากขึ้นซึ่งกองทุนก็จะมีหลายกองทุนให้คุณได้เลือกสรรเอานะครับแล้วก็ใช้ความรู้เกี่ยวกับมันและบังเอิญว่าจริงๆในเมื่อผมกับพลอยเป็นคนที่ชอบลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วแล้วก็ชอบการลงทุนเพื่อให้เงินทำงานแทนเราอยู่แล้ว
อืม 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 ค่ะ
การเลือกซื้อกองทุนในครั้งนี้ครับนี่เพิ่งซื้อไปล่าสุดเลย
อืม
นะครับอ่ะผมบอกเลยแล้วกันนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงกองทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับนั่นคือกองทุน UGREF-UI ของ UOBAM นะชื่อมันอาจจะยาวหน่อยนะครับผมอธิบายแบบนี้แล้วกันในกองทุนนี้เป็นกองทุนของ
อืม
ยู โอ บี Asset Management
อืม
นะครับซึ่งได้รับความน่าเชื่อถืออยู่แล้วและเป็นกองทุนที่เมื่อกี้ผมพูดมาก็คือเกี่ยวกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์โดยที่กองทุนนี้เขาจะกระจายการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
อืม
ทั่วโลกครับข้อแตกต่างคืออะไรเมื่อกี้ที่เราพูดถึงกันนั่นก็คืออย่างพลอยเป็นเจ้าของที่ดินพลอยเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์สมมติที่ที่หนึ่งที่ที่สองที่ที่สามก็จะเกิดปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับสามที่นี้ผมเป็นเจ้าของคอนโดเป็นเจ้าของที่ดินที่เชียงใหม่ก็จะเกิดปัญหาแตกต่างเกี่ยวกับมันต่างๆกันไป
อืม อืม ใช่ อืม อืม
เพราะเราแน่นอนเราต้องการให้ความต้องการซื้อเขาสูงเราต้องการให้ราคาเขาขึ้นอัตราการเช่าต้องการให้เต็มแต่มันไม่ได้เกิดแบบนี้ตลอดเวลา
อืม ถูก
กองทุนนี้มีมาเพื่อกระจายการลงทุนไปทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนโดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
industry ต่างๆนะครับมันแปลว่าเราจะลดความเสี่ยงลงนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นข้อๆไปแล้วกันนะครับกองทุนนี้จะนำเงินของเราครับไปลงทุนใน
อืม
ยู บี เอส Lux Real Estate Fund Selection ครับและกองทุนนี้บริหารโดย ยู บี เอส Fund Management นะครับที่จดทะเบียนที่ลักเซมเบิร์กครับพูดง่ายๆมันคือโอกาสในการลงทุนที่หลากหลายครับโดยกระจายไปในอสังหาริมทรัพย์ที่สำคัญสำคัญทั่วโลกเลย
ใช่แล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนให้กับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าหรือว่ามูลค่าสินทรัพย์นั้นๆที่เราลงทุน
อืม อืม อย่างสม่ำเสมอด้วย
ใช่
นั่นเองครับและที่สำคัญก็คือกองทุนนี้บริหารงานมา สิบสาม ปีแล้ว
อืม
ทำไมถึงต้องพูดครับบริหารมา สิบสาม ปีแล้วนั่นหมายความว่าอย่างอย่างผมเนี่ยที่เมื่อกี้บอกว่าเราเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่หนึ่งมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นเขาจะเช่าเต็มไหมเขาจะมีการซื้อขายอะไรกันได้หรือเปล่าและจริงๆแล้วเนี่ยมันก็พอระยะเวลาผ่านไปอ่ะมีค่าเสื่อมมีค่าอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ อืม
แต่กองทุนนี้ครับอยู่มา สิบสาม ปีแล้วนั่นแปลว่าการบริหารอสังหาริมทรัพย์ของเขาย้ำว่าทั่วโลกนะ
อืม
ทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวเชียวแหละ
ค่ะและอย่างกองทุนนี้นะข้อดีคือเขาจะมีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลบริหารพอร์ตของเราให้เลยคอยเลือกคอยคัดสรรแล้วก็คอยมอนิเตอร์พอร์ตให้เราด้วย
อื แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับมันแหละถูกไหมครับคือมอนิเตอร์เองก็เป็นเรื่องที่ดีแต่บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเวลาจะต้องมานั่งคอยดูตลอด
ใช่ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่นี่ก็ดีตรงที่ว่ามีผู้จัดการคอยดูแลในกองทุนให้เราด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับและเราจะลงทุนไปในตัวอสังหาริมทรัพย์นั้นๆโดยตรงเลยผมยกตัวอย่างละกันเช่นสมมติว่าตึกตึกนี้ อยู่ในทำเลที่ดีมีอัตราการเช่าที่สูงและเป็นทำเลที่ดีมากใครก็ต้องการโอ้อยากจะมาเช่าที่นี่จังเลย กองทุนนี้ครับก็จะไปลงทุนในตึกนั้นๆเลยนั่นแปลว่าเราก็จะได้รายได้จากค่าเช่าถูกไหมครับนี่คือรายได้ที่มันเกิดขึ้นและเราไม่ได้ลงทุนใน
อืม อืม
category เดียวเท่านั้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็น category ของ Industrial เราก็ลงทุนไปด้วยเช่นกัน
อ่า ใช่ อย่างเช่นพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ หรือว่า Data Warehouse ต่างๆ อะไรเงี้ยเขาก็จะมีการไปลงทุนในนั้นด้วย
อ่าถูกต้องครับเป็นการกระจายความเสี่ยงนั่นเองนะครับอ่ากองทุนนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปเป็นกองทุนเกี่ยวกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และย้ำว่าทั่วโลกเลยเป็นการเปิดโอกาสในการที่เราจะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นด้วยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวนั่นเองนะครับ
อืม
เพราะว่ามันก็ใช้เวลาน้อยกว่ามูลค่าของสินทรัพย์นั้นๆมันจะเพิ่มมูลค่าขึ้นมันก็เหมือนกับที่เราซื้ออสังหาริมทรัพย์นั่นแหละอย่างที่การซื้อคอนโด
อืม อ่า
การซื้อที่ดินพลอยซื้อที่ดินมันไม่ใช่ว่าซื้อวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันราคาขึ้นเลยทุกอย่างมันต้องใช้เวลาของมันเองถึงบอกว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวนะครับ
อ่า ถูกต้อง ใช่ ก็จริงๆ การลงทุนระยะยาวมันก็เหมือนกระเป๋าแบรนด์เนมที่พลอยถือ เหมือนที่พลอยลงทุน เหมือนที่เธอซื้อนาฬิกาเหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
การลงทุนของผมใช้หยาดเหงื่อแรงกาย
ยังไง
การลงทุนของพลอยใช้การมาสะกิดไหล่แล้วก็บอกว่าปีเขาอยากได้มันไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ เดี๋ยวคนดูเข้าใจผิด
ต้นทุนเขาเป็นศูนย์
บีเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดหาว่าเราไม่ทำงานอีกแล้วเนี่ย
อ๋อซึ่งทำ
ทำขอเอาไม่ใช่
อ๋อมันต้องใช้แรงนะในการตวัดมือมาขอนะครับอ่ะก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับคนที่ต้องการลงทุนนะครับแล้วก็ชื่นชอบเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ชื่นชอบเกี่ยวกับกองทุนอยู่แล้วผมแนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับกองทุน
หยอกหยอกหยอก อืม
UGREF-UI ของ UOBAM นั่นเองนะครับ
อืม
อ่ะสำหรับคนที่สนใจจะลงทุนในกองทุนนี้เดี๋ยวผมขึ้น Contact แล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วกันนะครับแล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมได้นะโอเคแล้วตอนนี้เราลงทุนเสร็จแล้วเราไม่ต้องทำงานหนักแล้วเออจริงๆก็ทำงานแหละแต่ว่าเราก็มีเงินคอยทำงานให้เราด้วยเช่นกัน
อืม ใช่
เราไปใช้เวลากับเบบีแล้วไหม
ใช่ไป
หรือเราไปใช้เวลาเบบีไหม
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อน
ใช้เวลากับเบบีไง
อ่าโอเคไปหาลูกกันก่อนเดินเดินเดินโชว์
เออ มาเดินมาเดินมา
เดินโชว์เดินโชว์เดินโชว์
เดินเจ้าหน่อยเดินเจ้าหน่อย
เดินโชว์เดินโชว์โอ้เดินเดินไปหากล้องเลย
โอ้ยลูกเอ้ย
เดินโชว์ไปหากล้องเลย
ชอบกล้องเหรอคุยกับกล้องสิ
อ๋อ
เออใช่ไหมมีความสุขเนาะ bye bye กล้องสิ bye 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 bye
เฮ้ย บ๊ายบาย
bye bye bye
บาย
bye ถ้าพร้อม bye แล้วก็ปิดคลิปเลยครับแค่นี้ครับ
ปิดคลิปครับบา
bye จ้ะ
ย